สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะดวงความรักมาแล้วค่ะ ความรักประจำช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนะ คลิปนี้เป็นของคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะจะเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะโสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วก็ตามมาลองติดตามฟังกันได้ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะยินดีต้อนรับค่ะ ช่องเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุไฟแบบช่องเปิ้ลหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะคะแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนนะคะว่าตรงมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้ค่ะกับอีกแบบหนึ่งถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะแนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะเปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้นะช่องเปิ้ลจะยึดลัคนากับวันเกิด 2 อย่างเป็นหลัก ส่วนราศีแบบไทยดาวอื่นๆ ดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยถ้าอยากจะดูประกอบด้วยก็สามารถทำได้เพราะคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้วิธีการที่ดูแล้วดีที่สุดเลยคือฟังเป็นแนวทาง guideline ค่ะ ถ้าเกิดฟังแล้วเรื่องราวที่เปิ้ลพูดเนี่ยมันใกล้เคียงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณนะแล้วก็สามารถนำแนวทางที่เปิ้ลพูดเนี่ยไปปรับใช้แล้วความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องนะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเปิ้ลด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card Pick a Deck นะดวงรายธาตุความรักการงานการเงิน หรือว่าจะเป็นสอนดูดวงก็ตามนะคะไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมนะคะมี tarot นะมีเลอนอมองนะคะแล้วก็มี Correct Emotion Card อันนี้โซเอาไปแล้วนะจ๊ะแต่ว่ายังอยากเอามาใช้ให้ทุกคนดูเพราะเป็นไพ่ของเปิ้ลเองนะคะแล้วก็ Love Story Oracle นะเรามาเริ่มจากเลอนอมองกันก่อนว่าความรักของคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะพลังงานในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมนะจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟนะพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะช่วงนี้ไพ่บอกว่าคลอสอะช่วงนี้มีอุปสรรคปัญหามีความเหนื่อยยากรู้สึกชีวิตมันแบบต้องสู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะบางทีมันเหมือนชีวิตมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดหรือไม่ได้เป็นไปตามหวังอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะถึงแม้ว่าเราจะมาดูความรักก็ตามเพราะว่าคนโสดบางคนก็ฉันมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะไปสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้หรือช่วงนี้มันเบิร์นเอาท์มันรู้สึกแบบไม่อยากจะทำอะไรเลยสังกะตายก็ได้หรือถ้าเกิดคุณมีความรักความสัมพันธ์คุณมีคนที่คุณชอบใดๆก็ตาม ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมีอุปสรรคปัญหาเนอะมันไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ได้ smooth ขนาดนั้นบางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยยากจังเลย เป็นไปไม่ได้ หรือว่าโอกาสที่มันแบบมองไปแล้วอนาคตมันจะสดใสเนี่ยคุณมองไปแล้วมันเหมือนมืดแปดด้านมองไม่เห็นอนาคต ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ก็อีกอันนึงบางคนแบบไม่ได้มีปัญหาแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่ามันมีไพ่ไม้กางเขนขึ้นมาหรือ cross ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าเราอาจจะไปเจอคนที่ต่างชาติต่างภาษาเป็นรักทางไกล แล้วมันก็เลยรู้สึกเหมือนมีอุปสรรคปัญหาในการสานสัมพันธ์กันอ่ะก็เป็นไปได้มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหายิ่งใหญ่นะ แต่มันอาจจะบอกโอ้แทนที่จะรักกับคนในประเทศเดียวกัน หรือคนที่อยู่ใกล้นะมันพอมันเป็นคนไกลเนี่ยก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันก็จะยากกว่าคนที่อยู่ใกล้กันถูกไหมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ หรือบางคนอยู่ใกล้กันค่ะ แต่ด้วยเชื้อชาติศาสนา มีความแตกต่างกัน มันก็จะมี gap ตรงกลางที่มันทำให้เราสองคนอาจจะมี mindset วิธีคิดอะไรที่แตกต่างกัน แล้วก็อาจจะขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า cross อันนี้เนี่ยจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่ correct emotion cards ก่อนเนาะ มาดูสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะ คนธาตุไฟในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟค่ะ อารมณ์ความรู้สึกในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะ จริงๆ ถ้าเกิดคุณมาดูก่อน 1 ตุลาคมนะ เพราะว่าคลิปมันจะลงก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะ Energy มันนับจากวันที่คุณมาดูคลิปเลยค่ะ ไปจนถึง 15 ตุลาคมนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มา Energy ของคนธาตุไฟนะคะ จะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อีโก้สูง สายเปย์ เสียงเพราะค่ะ ประนีประนอม แล้วก็เนิร์ดนะ แล้วก็นักวิชาการโอเค จังหวะเวลานี้เปิ้ลมองว่านะ ถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลยคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานพอสมควรนะแต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณปะทะอะไรกับเขานะ คุณน่าจะนิ่งมากกว่า สมมติคุณรู้สึกไม่โอเค ไม่เห็นด้วย คุณก็จะใช้วิธีเงียบแล้วก็เอาข้อมูลเอาเหตุผลมาแบบมาสู้มากกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งในเชิงใช้อารมณ์อะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามีไพ่ประนีประนอมอันนี้ก็ยังโอเคถึงแม้ว่าจะอีโก้สูงก็ตามแล้วอาจจะไปเจอคนอีโก้สูงเถียงยากนู่นนี่นั่นคุณก็เลยเลือกที่จะไม่เถียงก็ได้ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลใช้เรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆมาพูดคุยกันนะเปิ้ลคิดว่าก็จะเป็นสิ่งที่ดีเสียงเพราะเนี่ยแปลว่าคุณก็จะพูดจาดีค่ะคือคุณจะไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับคนที่คุณมีปัญหานะคะส่วนใครที่มีความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่แล้วก็ตามนะถึงคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันเปิ้ลเชื่อว่าคุณก็จะนิ่งแล้วคุณก็จะเก็บแล้วก็จะใช้ความเป็นเหตุเป็นผลนะประนีประนอมกันมากกว่าบางทีในใจมันไม่ได้เห็นด้วยหรอกแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรเยอะก็เป็นไปได้คุณก็เลยอาจจะเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกในใจค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าไพ่ Correct Emotion Cards เนี่ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะหรือมันจะตรงกับคุณยังไงได้บ้างนะคะเรามาดูกันเลยสำหรับคนโสดนะคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะพลังงานความรักในช่วงนี้จะเป็นยังไงจะได้เจอใครไหมหรือไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเดียวมาดูกันค่ะคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูคนโสดนะจ๊ะ สามดาบขึ้นมาใบแรกก็ผิดหวังเสียใจเลยนะ แล้วก็ไพ่ Death ค่ะ แล้วก็ The World ว้าว 5 เหรียญ แล้วก็ไพ่สองไม้ค่ะ แล้วก็9ดาบตายแล้วคนโสดเกิดอะไรขึ้นคะพลังงานของคุณเนี่ยมันมีความผิดหวังเสียใจคิดเยอะคิดมาก มีความจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ต้องบอกว่าจบไม่สนิทเนอะมันมีการคิดวนๆ บางทีมันมีปัญหาอุปสรรคต่างๆอะถ้าเราพูดในเรื่องความรักก่อนเนอะเนื่องจากว่าเป็นคลิปความรักนะถึงคุณจะโสดก็ตามแปลว่าหลายๆคนอาจจะอยู่ในภาวะของการที่อยู่ในช่วงของการผิดหวังเสียใจอกหัก move on แต่ก็ต้องบอกว่ายัง move on ไม่ได้หรอกนะมันยังเป็นภาวะของการคิดวนๆอยู่เนอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบแล้วจริงๆหรอหรือยังไงอะไรเงี้ยคุณอาจจะคิดวนๆเนอะแล้วก็มีความเหมือนแบบยังรอคอยยังอยากจะพยายามในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้หลายๆคนมันเหมือนแบบเกิดขึ้นป้าไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเร็วช้านานแค่ไหนนะแต่ว่าเอ้ยบางคนก็อาจจะเพิ่งมาโสดแล้วก็ผิดหวังเสียใจถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะเพิ่งเลิกราหรือว่าอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะนี่มันจบจริงๆแล้วไหมหรือคนคุยอยู่ๆก็มีเหตุให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้หรือคนคนนั้นอยู่ๆก็เงียบหายไปเป็นไปได้ทั้งหมดนะคุณเลยอยู่ในภาวะของความยากลำบากจริงๆค่ะไพ่คลอสขึ้นมามันเลยแปลว่าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคปัญหามันดูยากลำบากมันดูเหมือนต้องจบจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นไปได้เปิ้ลมองว่าคุณก็เลยคิดเยอะคิดมาก มากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะหรือบางคนค่ะนะตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้อกหักผิดหวังเสียใจหรือว่าจบความสัมพันธ์กับใครก็ได้นะมันมีโอกาสเหมือนกันที่คนเก่าๆจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะซึ่งเป็นคนที่มันเป็นไปได้ยากอะเนาะเป็นคนที่คุณคิดแล้วคุณก็แบบมันไม่น่าจะไปต่อกันได้หรืออย่างเงี้ยแต่มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ตัดก็ตัดไม่ขาดสนิทหรือพอคุณอยากพยายามจะตัดเขาก็มายื้อคุณไว้ใดๆก็ตามเนาะมันเลยมีภาวะของความอึดอัดคิดเยอะคิดมากในใจมันก็อาจจะยังมีความไม่ชัดเจนเนาะว่าจะตัดดีไม่ตัดดีแต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินใจนึงก็รักใจนึงก็เจ็บอ่ะก็เป็นไปได้ทั้งหมดมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ชักเขย่อเนาะมาไปไปเป็นไปได้เพราะฉะนั้นจบบางคนก็จบไม่สนิทบางคนก็จบสนิทแล้วแหละแต่ตัวเราเองยังไม่ move on แบบนี้ก็ได้ส่วนใครที่โสดสนิทเลยนะเปิ้ลคิดว่าคุณก็ยังจมอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆความรักเก่าๆไม่ได้แปลว่าคุณอยากจะให้เขากลับมานะบางคนอาจจะอยากให้กลับมาแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันกลัวความรักไปเลยก็ได้เนอะแบบงั้นฉันพับเก็บเลยปิดหัวใจเอาหัวใจเข้าไปในตู้เซฟแล้วล็อกไขกุญแจล็อกไว้เลยเนอะไม่อยากมีความสัมพันธ์แล้วเพราะว่ายังเจ็บปวดคิดทีไรก็ยังรู้สึกแย่ทุกทีพอมันมีใครจะเข้ามาคุณก็รู้สึกไม่โอเคก็เป็นไปได้นะและถ้าเกิดมันจะมีคนเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะไพ่คลอสที่เป็นไม้กางเขนก็เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่มีความแตกต่างกันคนละศาสนาคนละเชื้อชาติเป็นรักทางไกลเป็นออนไลน์แบบนี้ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าเราจะไปชอบกับคนแบบนี้ก็ได้นะในกรณีที่คุณ ไม่ได้ผิดหวังเสียใจอะไรตอนนี้อยู่นะในใจเราอาจจะชอบเพศตรงข้ามอยู่ๆช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันมาชอบเรา LGBTQ อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่เคยอยู่ในสเปคเราหรือว่าเราแบบไม่เคยคิดว่าเราจะชอบพ่อม่ายแม่ม่ายที่เคยผ่านความผิดหวังเสียใจมีปมในใจอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆก็มีคนแบบเนี้ยเข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องความสัมพันธ์มาก่อนนะคุณก็จะเจอคนที่ไม่ได้ตรงสเปคกับคุณแบบคุณไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะต้องมารักมาชอบกับคนแบบนี้และบังเอิญดันเป็นคนแบบเนี้ยเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้คุณก็เลยมีความแบบนอยอะเนาะว่ามันจะดีไหมจะให้โอกาสดีไหมหรือมันจะรอดหรอในเมื่อมันไม่ได้ตรงสเปคจะอะไรยังไงดีไม่ได้อยากได้ก็เป็นไปได้มันก็เลยมีการทะเลาะกับตัวเองพอสมควรในความสัมพันธ์เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคนโสดป้ามองว่าอาจจะแนะนำนะให้อยู่กับตัวเองดีกว่าถ้าผิดหวังเสียใจมายัง move on ไม่ได้ยังรู้สึกเจ็บปวดนะมันเป็น9ดาบกับ3ดาบเปิ้ลมองว่าคุณยังไม่พร้อมค่ะที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคุณใช้ชีวิตของคุณไปค่ะทำงานหาเงินแล้วกลับมารักตัวเองก่อนพอสภาพจิตใจคุณดีขึ้นนะเปิ้ลคิดว่าคุณถึงจะพร้อมที่จะมีความรักอย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์เนาะในเมื่อคุณยังไม่พร้อมคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรคุณอยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนคุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วจริงๆไหมอะไรต่างๆนานาเนาะถ้าไม่พร้อมแล้วคุณไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะแทนที่จะมีความสุขกลายเป็นว่าเอาตายละฉันพันธนาการตัวเองให้มันยิ่งมีความทุกข์มากกว่าเดิมและถ้าเกิดมันมีความวนเวียนคือยังไม่ได้ลืมคนเก่าอยู่ก็ไปดึงคนใหม่เข้ามายิ่งไปกันใหญ่เนาะก็ไม่แนะนำเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยแนะนำให้คุณอยู่นิ่งๆกับตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองไปหาอะไรทำที่เรามี passion ไม่ต้องไปผูกติดกับใครเนาะไม่ต้องรีบไปสร้าง relationship ใหม่กับใครเนาะอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมพ่อแม่พี่น้องไปทำกิจกรรมไปเดินทางท่องเที่ยวพักเบรกสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานไปโฟกัสในเรื่องเงินอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะดีส่วนใครโสดสนิทไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลยเนี่ยคุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆบางคนก็เหมือนแบบเพิ่งออกจากงานทำยังไงดีกำลังอยู่ในช่วงของการหางานการเงินติดขัดมีปัญหาเนี่ยคุณก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลยก็เป็นไปได้มันมีเรื่องอื่นให้คุณต้องโฟกัสนะเยอะกว่าในเรื่องของความรักมันก็เลยไม่ใช่จังหวะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเคสไหนที่เปิ้ลพูดนะโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินมีปัญหาอุปสรรคหรือว่ายัง move on ไม่ได้คุณไม่พร้อมที่จะมีความรักค่ะเพราะฉะนั้นคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู15วันนี้เปิ้ลคิดว่าคุณควรจะอยู่กับตัวเองแล้วก็กลับมาบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองให้โอเคนะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอย่าไปคิดถึงในเรื่องอดีตแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอะไรให้มันไกลจนเกินไปให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะคุณจะผ่าน15วันนี้ไปได้อย่างมีความสุขแล้วก็อาจจะไม่ได้แย่จนเกินไปนะมันอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบมากๆหรอกนะเพราะว่าจากพลังงานไพ่เปิ้ลคิดว่าคุณก็ค่อนข้างทุกข์แต่การที่คุณไปจมจ่อมอยู่กับอดีตที่มันผ่านไปแล้วหรือว่าไปคิดถึงอนาคตที่มันยังไม่ถึงเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณเบิร์นเอาท์คุณไม่มีกระจิตกระใจในการจะเดินหน้าใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับปัจจุบันค่ะขอให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน หน้าที่ของเราคืออะไรในปัจจุบันนี้ 1 2 3 4 วันนี้ตื่นมาต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้ภายใน 15 วันนี้นะเปิ้ลคิดว่าคุณจะผ่านจังหวะช่วงนี้ของคุณไปได้อย่างแน่นอนยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเปิ้ลแนะนำแบบนี้แล้วให้มันผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะว่า energy ความสัมพันธ์ความรักอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะพร้อมหรือยังในการที่จะมีคู่นะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบให้คนโสดธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูค่ะพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคำแนะนำจากไพ่นะแนะนำอะไรเอ่ยไพ่บอกว่า commitment หลายๆคนเพิ่งจบความสัมพันธ์ทั้งที่มีความผูกพันกันมายาวนานเป็นไม่ได้เนอะแบบบางคนแบบคบกันมานานเป็นแฟนกันมานานแต่งงานกันมานานอยู่ๆก็มีปัญหาอุปสรรคแล้วก็เลิกรากันไปมันมีความผูกพันค่ะทำให้เราอาจจะ move on ไม่ได้เนอะก็เลยมองว่าถ้าเกิดใครเพิ่งอกหักผิดหวังเสียใจเลิกราอะไรกันมาคุณใช้เวลาแน่นอนค่ะคุณไม่ได้เป็นคน move on ง่ายแล้วมันก็มีความผูกพันต่างๆบางคนอาจจะยังต้องแบบพูดคุยกันเนอะบางทีอยากจะตัดใจนะแต่มันก็ยังมีพันธะภาระที่เราต้องผูกติดกันไม่ว่าจะเป็นการแบบมีบ้านร่วมกันทำงานด้วยกันมีลูกด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วมันต้องจัดการเรื่องเหล่านี้ร่วมกันมันก็เลยยังมีอะไรวนไปวนมาแล้วทำให้เรายัง move on ได้ยากอ่ะก็เป็นไปได้ถ้าเป็นคนคุยแล้วคุณเลิกราเลิกคุยกันไปคุณแบบเราอาจจะมีความคาดหวังความสัมพันธ์นี้เยอะก็ได้มันก็เลยทำให้คุณ move on ได้ยากนะคะหรือเราอาจจะไปเจอคนที่ไม่เหมาะสมคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วแล้วเราก็เหมือนแบบยังตัดใจจากเขาไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะเพราะมีคำว่า commitment เนาะหรือถ้าเกิดคุณโสดสนิทอะเราอยากจะเจอคนที่จริงจังชัดเจนค่ะถ้าไม่จริงจังชัดเจนเนี่ยคุณไม่เอาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องจริงจังมันจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เล่นๆเนาะคนธาตุไฟอาจจะเป็นคนที่ดูใจร้อนใช่ไหมแต่ว่าจากพลังงานอันนี้คนโสดคือถ้าเกิดเจอก็ต้องเป็นคนที่จริงจังชัดเจนนะเราจะไม่แบบเล่นๆแล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะอาจจะเพราะว่าผิดหวังมาเยอะแล้วไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นไม่ได้ก็ค่อยเป็นค่อยไปถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีมั่นคงชัดเจนเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ค่ะเราจะรักแบบมาเร็วไปเร็วเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะไม่ยั่งยืนถูกไหมถ้าเราอยากมี commitment ผูกติดกันแบบนี้เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นการแบบมองไปไกลๆไปจนถึงขั้นการแต่งงานอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะแต่ละคนมีความแตกต่างกันค่ะร้อยพ่อพันแม่เกิดมาเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน background ไม่เหมือนกันการเรียนการศึกษาการเลี้ยงดูต่างๆไม่เหมือนกันนะอยู่ๆจะคิดว่าจะอยู่กันไปยาวๆเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันใช่ไหมอยู่ๆจะมาเจอกันแค่3เดือนแล้วเราจะคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่คนที่ฉันจะแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนเนอะเพราะว่ามันยังไม่ได้รู้จักกันมากพอนะคะก็แนะนำว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่คุณจะรีบไปสานสัมพันธ์หรือ commit อะไรกับใครนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ใช้เวลาในการเยียวยาค่ะไปโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ตัวเองสำคัญที่สุดแล้วก็อยู่กับปัจจุบันน่าจะดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะและนี่ก็คือคำแนะนำสำหรับคนโสดแล้วก็ดวงความรักของคนโสดนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะมาดูกันว่าความรักของคนธาตุไฟนะมีคนคุยกิ๊กกักนะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงจะพัฒนาได้ไหม ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม หรือสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในดูซิไพ่จะบอกอะไรนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะ ควีนถือไม้ 7 ดาบนะคะ Emperor 6 ไม้ค่ะ แล้วก็อัศวินไม้ไม้เยอะมาก แล้วก็10ถ้วยอะความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ หลายๆคนนะพอมันขึ้นมาเป็นไพ่ไม้เยอะเปิ้ลคิดว่ามีโอกาสที่คุณจะปิ๊งปังชอบกันเนี่ยในที่ทำงานหรือในที่เรียนไปไม่ได้จากกิจกรรมการทำงานการติดต่อภาระความรับผิดชอบ หรือการเดินทางอะไรต่างๆนะไปทำกิจกรรมเดินทางการเรียนการงานแบบนี้ก็ได้ และมันก็เป็นการแอบชอบค่ะ บางทีเราก็ไปแอบชอบแอบคุยกับคนในที่ทำงานแล้วมันมี Emperor ขึ้นมาด้วยเปิ้ลคิดว่าเป็นไปได้สูงมากนะแต่ว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆค่ะมันอาจจะยังมีความไม่สามารถเปิดเผยไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้ก็ได้นะคือหนึ่งเราอาจจะแอบชอบเขาแล้วเขาก็คุยกับเรานะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอะชอบเรามากมายแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยเป็นค่อยไปอะคุยกันก็เหมือนจะดีเนอะแต่ว่ามันก็ดูไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรจริงจังเท่าไหร่มันเป็น passion ค่ะมันมีความรู้สึกลุ่มหลงมีความชอบแต่ว่าถามว่าเป็นความรักไหมมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นการที่เราชอบกันจริงๆเนอะไม่ได้เป็นการแอบชอบนะมันแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถเปิดเผยอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันยังไม่อยากให้ใครรู้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไม่ได้อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปบางคนเป็นเพื่อน แล้วอยากจะพัฒนาจากเพื่อนนะมันจะเปลี่ยน friend zone ข้ามไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องใช้เวลามันจะดีไหมหรือมันจะยังไงหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบในใจที่เราอยากก้าวข้าม friend zone แต่อีกคนนึงก็อาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนคุณเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้สึกเหมือนกับเราไหมมันดูยากลำบากไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความยากลำบากของคนคุยนะเปิ้ลมองว่ามันก็เป็นทั้งสถานภาพจากความเป็นเพื่อนจะก้าวข้าม friend zone ไปอันนี้ก็ยากหรือทำงานที่เดียวกันมีคนจับจ้องเยอะก็ไม่มั่นใจหรือเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคนที่เราไปดิวเนี่ยเขาชอบเรารู้สึกเหมือนกับเราหรือเปล่าใจตรงกันหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวคุณมันเป็น10ถ้วยอยู่ตรงนี้เปิ้ลมองว่าคุณมีความรู้สึกแบบจริงจังอะอยากจะให้คนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการดูเรียนรู้กันไปก่อนคล้ายๆคนโสดแต่คนโสด energy คือมีความคิดเยอะคิดมากผิดหวังเสียใจใช่ไหมคนคุยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ได้ผิดหวังเสียใจแต่ว่ามันเนิบๆมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้มันยังต้องค่อยๆเรียนรู้อยู่แบบนี้ก็ได้นะกับอีกอันนึงคือคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วอาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นเขาก็ได้อาจจะเป็นสามเส้าหรือสี่เส้าก็ได้มันก็เลยเป็นการแอบชอบแอบคุยแต่ถามว่ามันจะพัฒนาไปถึงจุดที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นแฟนได้ไหมก็อาจจะยังไม่ใช่ในช่วงจังหวะเวลานี้เนอะพอมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนอ่ะมันก็ทำได้แค่แอบคุยแอบคบเป็นแบบ friend with benefit หรืออะไรแบบเนี้ยก็ตามนะแต่ในใจคุณก็ยัง รักคนคนนี้แหละเพราะไพ่10ถ้วยเปิ้ลเข้าใจว่ามันเป็นความผูกพันความรักความหวังดีต่อกันแล้วมันก็มี passion ต่อกันค่อนข้างสูงไม่ได้อยากจะเลิกคบกันเนอะหลายหลายคนพอเป็น friend zone อ่ะมันเหมือนเราเป็นเพื่อนเราก็ไม่อยากจะแบบถ้าเราไปสารภาพหรือเราไปแบบก้าวข้ามความเป็น friend zone แล้วอยู่ๆมันมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งมองหน้ากันไม่ติดจะทำไงเพราะว่าเรายังอยากมี relationship เนี้ยไปแบบยาวๆเนอะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรายังรู้สึกเก้ๆกังๆยังรู้สึกแบบรู้สึกว่ามันยากลำบากมันเหมือนไพ่ cross อันนี้เนอะว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันจะไปต่อมันยากจังเลยมันเป็นไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนจากคนคุยไปเป็นแฟนอะไรเงี้ยอยากอยู่กันไปนานๆอยู่กันไปยาวๆไม่อยากให้มีปัญหาอุปสรรคต่างๆก็เป็นไปได้ก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลคิดว่ามีหลายเคสแต่ว่าโดย energy รวมอะไพ่มันไม่ได้แย่นึกออกปะมันเป็นการแอบคุยแอบคบแอบคิด อะไรเงี้ยเฉยๆแต่ภายนอกมันไม่ได้ดูมีปัญหาอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ถ้าคุณยังอยากคุยกับคนนี้คุณยังอยากไปต่อเปิ้ลก็คิดว่า continue ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราคอยดูแล้วกันนะคะว่าครึ่งเดือนหลังสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าแต่15วันนี้เปิ้ลคิดว่าไปได้เรื่อยๆไม่ได้เหนื่อยล้าไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เครียดไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้มีอะไรเนิบๆนะจ๊ะต่อมา Love Story Oracle นะคะ1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะมาพลังงานบอกว่า flirt อ่ะเห็นปะมันยังเป็น energy แบบคุยเล่นคุยหัวยังเป็นความแบบมี passion มันไม่ได้เชิงเป็นความรักหวานแหววสวีทหวานขนาดนั้นนะบางทีเจอกันในที่ทำงานเจอกันในที่เรียนก็มีความแบบเตาะกันคุยเล่นกันอะไรเงี้ยมีความสนุกสนาน enjoy เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยคุณต้องสบายๆเข้าไว้ค่ะอย่าเพิ่งไปเร่งรีบเปิ้ลถึงบอกว่าไม่ได้เห็นทะเลาะเบาะแว้งกันนะแต่แค่เห็นว่ามันไม่ได้มีความคืบหน้ามันยังไม่ได้แบบรักกันดูดดื่มหรือถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันตกผลึกแล้วล่ะว่าเราควรจะต้องพัฒนาไปเป็นแฟนแต่มันเหมือนเป็นการคุยเล่นเราก็เลยอาจจะไม่แน่ใจไงว่าไอ้การคุยเล่นของเขาคือเขาจริงจังชอบเราเหมือนที่เราชอบเขาไหมเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะก็ค่อยๆดูไป flirt ไปก่อน energy เบาๆสบายๆแจกขนมจีบไปก่อนได้ค่ะด้วยความว่ามีไพ่คนเยอะพอสมควรเปิ้ลมองว่านอกจากเราไปชอบคนคนนี้เราคุยกับคนคนนี้มันก็อาจจะมีคนเข้ามาสนใจเรามีหลายคนในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ก็ค่อยๆคุยช้อปปิ้งไปก่อนได้นะถ้าเกิดคนคนนี้ใช่จริงๆเวลาจะเป็นตัวบอกเองค่ะว่า มันก็จะค่อยๆสุกงอมเนอะมันก็จะต้องเปลี่ยนจากพลังงานที่ flirt คุยเล่นคุยหัวค่อยๆมีความผูกพันมีความรักลึกซึ้งกันมากขึ้นสวีทหวานและสุดท้ายมันถึงจะไปลงเอยที่การอยากจะมี commitment ตัวคุณเองอาจจะอยาก commit กับเขานะแต่ตัวเขาคุณไม่แน่ใจไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยค่อยๆคุยไปก่อนเปิ้ลคิดว่า energy ยังอยู่ในทิศทางที่ดียังไม่ต้องกังวลอะไรเยอะยกเว้นว่าคุณไปคุยกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วนะอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่สามารถก้าวข้าม friend zone หรือก้าวข้าม ความเป็นคนคุยไปเป็นแฟนได้ จนกว่าเขาจะไปเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิ้ลไม่เห็นว่าเขาจะไปเลิกกับแฟนเขาด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนอะแต่ถ้าเกิดคุณยังอยากคุยกับเขามันก็สามารถคุยกันได้นะอันนี้คือถ้าเป็นคนแบบที่ไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนนะอันนี้ชัดเจนอยากคุยคุยได้ แต่มันก็จะเป็นการคุยเล่นคุยสนุกสนุกเฉยๆไม่สามารถก้าวข้ามไปมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาโสดคุณโสดนะมันมีทิศทางที่ดีค่ะว่าอนาคตมันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำและคำทำนายจากไพ่ของเปิ้ลค่ะ ต่อมาคนมีคู่บ้าง คนมีคู่คือมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้นะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงบ้างในช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะ1ถึง15ตุลาคมนะ ความรักของคนมีคู่ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักในช่วงนี้นะคะ Magician ค่ะ10ถ้วยยังดีอยู่นะ2ดาบเกิดอะไรขึ้น6เหรียญนะคะ แล้วก็10เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ Justice นะคนมีคู่ยังไงคุณก็ยังเป็นคู่กันอยู่นั่นแหละเพราะไม่ได้เห็นว่าคุณอยากจะเลิกราอะไรกันนะ เพราะมันมีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง10เหรียญนะยังมีความรักความมั่นคงกันดีอยู่ แต่มันอาจจะมีนิดนึง ความรู้สึกของคุณในใจมันอาจจะมีนิดนึง มีความขัดแย้ง มีความคอนฟ lict เล็กๆน้อยๆเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าพูดคุยกันมันก็ยังมีความปรับจูนกันได้อยู่ดีเนาะมีไพ่ Magician แปลว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร มีความเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณสองคนก็จะพูดคุยแล้วก็ผ่านกันไปได้เนาะมันมีไพ่ justice อยู่ตรงนี้ด้วย คือมันก็ยังมีความอยากไปต่อ ยังมีความเหมือนแบบมั่นคงชัดเจน ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของเรามันยังไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันยังแก้ปัญหาได้ คุณจะไปต่อในความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ คือพูดคุยแก้ปัญหากันได้ แต่พอมี2ดาบ คือมันจะมีความคอนฟ lict นิดนึง มีความแตกต่าง บางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เนาะ หรือมันมีความแตกต่างกันในความคิดทัศนคติอะไรเงี้ยได้ แต่ไม่ได้เห็นว่าทะเลาะเบาะแว้ง คือมันอาจจะมีความเอ๊ะความแบบทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆของความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนอะมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง มันจะมีใครล่ะที่ไม่ทะเลาะกันเลยนะแต่ว่า Magician คือคุณจะผ่านไปได้ คุณจะพูดคุยกันได้ด้วยความรักความผูกพันความมั่นคงที่คุณมีให้แก่กันอ่ะมันก็เลยจะไปต่อนะแต่ว่ามันอาจจะในใจเนอะมันอาจจะมีนิดนึงที่รู้สึกยากลำบากในบางเรื่องเนอะทำไมมันแบบแค่นี้ทำไมยังเหมือนเดิมทำไมไม่แก้อะไรเงี้ยเป็นไปได้มันก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งค่ะไพ่6เหรียญเป็นไพ่ของการยอมรับในสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็ได้มันเป็นไพ่ของการถูกเอาเปรียบเนอะบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราแบบ มันมีบางอย่างอ่ะมันมีบางอย่างให้คุณเอ๊ะกันละกันเป็นใช้คำนี้มันไม่ได้แบบหวานชื่นอะไรขนาดนั้นตลอดเวลาคือโดยรวมมันก็ดีแต่มันก็มีเอ๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ถ้าเกิดคุณพูดคุยเปิดใจเปิ้ลมองว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเนอะหลับตาข้างหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณก็จะยังไปต่อได้แบบไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะลดการถกเถียงใช้ความเข้าใจกันมากขึ้นอะไรยอมได้ยอมเนอะเพราะเราเป็นทีมเดียวกันเนอะไม่ขัดแย้งไม่แบบรู้สึกว่าเราแบบฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของคุณก็จะไปต่อได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนมีคู่อ่ะพอขึ้นมาเป็น10ถ้วย10เหรียญแล้วมี justice อ่ะยังไงมันก็รู้สึกว่ามันก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างจะ happy ก็เลยไม่ได้ห่วงอะไรเยอะสำหรับคนมีคู่ธาตุไฟนะต่อมา Love Story Oracle นะ1ใบคนมีคู่ธาตุไฟหน่อยค่ะพลังงานจะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงจังหวะเวลานี้คำแนะนำคืออะไรคะคนธาตุไฟ ที่มีคู่นะจ๊ะ ไพ่บอกว่า daydream บางทีมันเป็นความอยากได้ของคุณเนอะอย่างเช่นว่าเราอยากให้แฟนเราทำ1 2 3 4แล้วเขาก็แบบโอ๊ยไม่ได้ดั่งใจเลยอย่างนี้นึกออกปะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเป็นคิดว่าอะไรที่เป็นภาพฝันของคุณที่คุณคาดหวังหรือคุณแบบ เป็น perfectionist อะคุณอยากให้เขาทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องชั่งใจนิดนึงว่าก็คนเรามันก็มีข้อดีข้อเสียเนอะข้อเสียของเขามันไม่ได้เป็นข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ขนาดนั้นไพ่มันก็เลยยังออกมาดีอยู่เปิ้ลคิดว่าถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรอ่ะก็พูดคุยค่ะหรือถ้าเกิดเขาทำให้คุณไม่ได้หนึ่งนะคุณไม่ทำใจปล่อยวางนะยอมรับความจริงไปคือคุณก็ต้องทำเองเปิ้ลคิดว่าทุกอย่างมันก็จะโอเคให้คิดแบบนี้แล้วความสัมพันธ์มันก็จะไปต่อแบบมีความสุขเนอะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แล้วคุณไม่ปล่อยวางแล้วคุณก็ไม่ทำเองคุณก็จะต้องมีปัญหาในใจแน่นอนเนอะเพราะนั่งคิดอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ใช่ไหมมันก็เลยมีทางแค่ว่าคุณก็ต้องทำใจเนอะไอ้สิ่งนั้นที่คุณฝันคุณอยากได้เนี่ยถ้ามันไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นก็ปล่อยผ่านไปความสัมพันธ์เราก็มันก็โอเคนะถึงเขาจะไม่สวีทหวานเขาจะไม่มาเซอร์ไพรส์เราเราก็โอเค ยอมรับได้หรือตายละไม่ได้เลยฉันอยากมีสิ่งนี้ในชีวิตฉันฉันอยากจะให้แบบให้เขาเซอร์ไพรส์อยากให้เขาซื้อดอกไม้ฉันบ้างเนี่ยคุณก็บอกเขาหรือไม่คุณก็ซื้อให้ตัวเองคุณต้อง action บางอย่างเขาถึงจะทำให้คุณเพราะไม่งั้นถ้าเกิดคุณปล่อยแล้วคุณคิดว่าเขาจะคิดได้เองเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าค่ะว่ามโนแจ่มนะ daydream นี่คือแบบเป็นอะไรที่มโนเพ้อพบไปเองมากมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นจากไพ่ที่แนะนำคือถ้าคุณอยากได้คุณต้องทำเองหรือไม่คุณก็ต้องทำใจมี2อย่างเท่านั้นที่ให้คุณเลือกนะคะและนี่คือการทำนายดวงความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากไว้ด้วยนะคนเข้ามาดูกันเยอะเนี่ยแต่ว่าติดตามช่องกันจริงๆก็อาจจะมีไม่กี่ 10% นะก็ฝากด้วยนะอยากให้ช่วยกันกดติดตามนะเปิ้ลอยากไปให้ถึง 100,000 sub นะถือว่าเป็นกำลังใจดีๆจากทุกคนก็แล้วกันเพียงแค่1คลิกของคุณนะก็จะทำให้เปิ้ลมีกำลังใจในการมาทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย